คุณเคยได้ยินเรื่องแบบนี้ไหม ว่าเขาให้สังเกตบางธนาคารที่มีลูกค้าน้อยๆเนี่ย มันจะหมายถึงว่าการที่คุณจะไปขอกู้เงินกับเขาเนี่ยมันจะง่ายกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปนะ เพราะว่าคุณเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าธนาคารเนี่ย เขายุ่งยากอนุมัติยากเรื่องเยอะขนาดไหน และธนาคารเองเนี่ยนะ เขาเนี่ยจะคิดเสมอเลยว่าทุกๆคนที่ไปขอกู้เงินกับคุณเนี่ย คุณมีความเสี่ยงกับเขามากน้อยขนาดไหน และเขาเนี่ย สมควรที่จะอนุมัติเงินให้คุณหรือไม่ แม้ขนาดว่าธนาคารเองเนี่ยเขาจะตกอยู่ในสภาวะของการขาดแคลนลูกค้าก็ตาม หลักเกณฑ์การพิจารณาการกู้เงินของธนาคารเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณควรจะดูเนี่ยนะในส่วนของตัวเองเนี่ย ควรจะคิดในเรื่องของสัดส่วนหนี้ของตัวเองก่อน ว่าคุณมีที่ว่างสำหรับการผ่อนการชำระหนี้กู้เงินของธนาคารนั้นๆเนี่ยมากน้อยขนาดไหนถ้าคุณอยากจะได้เงินสัก 30,000 คุณคิดว่ามันมากไปไหม แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เงินที่มันน้อยกว่านี้ล่ะ แล้วคุณอยากจะได้เงิน 30,000 จริงๆแล้วมันผ่อนสักเดือนละ900แบบนี้คุณตอบตัวเองได้ไหมล่ะว่าคุณมีสัดส่วนหนี้ เพียงพอสำหรับเงิน900หรือเปล่า ต้องการใช้เงินด่วนคุณก็ลองกู้ดูกู้ง่ายแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้เงินคุณได้อย่างง่ายๆสินเชื่อที่ให้ผ่อนได้ถึง60เดือนลดต้นลดดอกไม่ค้ำไม่ใช้หลักประกัน แนวคิดเงื่อนไขค่อนข้างจะเข้าถึงง่าย ให้คุณคิดไว้ได้เลยว่าเขาเนี่ยนะจะต้องพิจารณาบูโร ดูรายได้ดูอายุดูอาชีพแล้วก็ดูภาระหนี้ของคุณเป็นหลักด้วย ฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าคุณตรงตามที่เขาต้องการนะรับรองเลยว่าคุณรอรับเงินได้เลย เขาให้ได้ถึง1 ล้านบาทแต่คุณไม่ต้องคิดว่าคุณจะได้ขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าที่ไหนที่ไหน เขาก็อนุมัติได้ไม่เกิน5 เท่าของรายได้ กู้ง่ายแต่ก็ต้องมาวัดดวงกันอีกทีขอคนที่มีสัญชาติไทยอายุ 20-59 ปี อายุงาน1 ปีแล้วก็รายได้ 15,000 บาทถ้าเกิดว่าคุณเป็นพนักงานประจำนี่นะรับรองว่ามันดีมากๆเราเป็นพนักงานที่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงเทพด้วยนะ รับรองเลยว่าง่ายไปใหญ่ ง่ายแน่เพราะว่ามันเป็นสินเชื่อของธนาคารกรุงเทพ ซึ่งธนาคารกรุงเทพเนี่ยในอดีตเนี่ยโด่งดังมากๆเลยนะ แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ทำไมเนี่ยมันตกอันดับลงมามากเลยแถมแอปธนาคารเขาเนี่ยก็ยังไม่มีการพัฒนา แต่ว่าเขามีสินเชื่อให้คุณกู้ยืมเงินนะ คือสินเชื่อบัวหลวงสุขใจ สุขใจมากๆสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำ แล้วก็สุขใจมากๆสำหรับคนที่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารของเขาเอง และเขาเนี่ยจะคิดดอกเบี้ยให้แบบไม่เกิน 25% ต่อปี ถ้าคุณกู้มาก ดอกมันก็จะถูก แต่ถ้าคุณกู้น้อย ดอกก็จะแพงสักหน่อย แต่คุณจะกู้น้อยกู้มากเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ ขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะให้คุณเนี่ยได้มากขนาดไหน คุณสามารถจะเลือกชำระเองได้นะ หรือไม่ก็ให้เขาหักค่างวดแบบอัตโนมัติ เลือกแบบไหนชอบใจแบบไหน ยังไงก็อย่าลืมที่จะรักษาเครดิตตัวเองให้ดี เรื่องง่ายอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะสำหรับคนที่อยากจะสมัครขอสินเชื่อตัวนี้เนี่ย คือคุณไม่ต้องสมัครออนไลน์ เพราะว่าเขาไม่มีช่องทางการสมัครออนไลน์ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้คำนวณในเรื่องของ scoring ของคุณ คุณสามารถสมัครได้เนี่ยที่สาขาของเขาได้เลยทำไมการไปสาขาเนี่ยจึงดี เพราะว่าธนาคารกรุงเทพเนี่ยเขายังไม่มีระบบอะไรที่พัฒนาแบบเหมือนชาวบ้านเขานะ ฉะนั้นเขาจะประเมินเนี่ยนะจากรู้สึกว่าประเมินจาก sense ของเขาอะคือคนประเมินต่อคนเนี่ยถ้าคุณได้ไปคุยกับเขา คุณเตรียมเอกสารแล้วก็ไปคุยกับเจ้าพนักงานเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าเขาจะให้หรือไม่ให้คุณ